มันตึกตึกตักตักสร้างมาตำใจคักแท้นอนางเอ๋ย เคยเป็นคนใช้ไหมมาและถือใจเสยเมื่อได้พบเจ้า คนคืออายทรงโจรแต่ใจอ่อนโยนขอวอนนอนเว้า อยากได้เจ้าเป็นแฟนจับมือควงแขนคือทรงสิเข้าท่า เลยแต่งมาเป็นเพลงให้มันบรรเลงแนวเพลงอินดี้ หมดทั้งใจที่มียกให้คนดีพร้อมนามสกุล ลุ้นว่าเธอสิมักคักหรือเธอบ่มักฮัก พร้อมใบสมัครคักทั้ง
ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อที่ทุกคนรู้จักกันดีค่ะ เพื่อที่จะมาดูอีกหนึ่งก้าวสำคัญของวงการรถไฟไทย นั่นก็คือการพัฒนาหัวรถจักร จากที่เคยใช้น้ำมันดีเซล มาเป็นรถจักรพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ ที่เรียกกันว่า EV on Train ค่ะ และต้องบอกว่านี่เป็นฝีมือการคิดค้นของคนไทย โดยความร่วมมือระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือว่า EA นั่นเองค่ะ ความแตกต่างของ EV on Train นี้นะคะ ก็คือปกติแล้วรถไฟฟ้าเขาก็จะใช้พลังงานไฟฟ้าจากสายส่ง ซึ่งก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลค่ะ แต่ว่าเจ้ารถไฟฟ้าคันนี้นะคะ ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ พอแบตหมดก็เปลี่ยนแบตได้ ใช้เวลาแค่ 10 นาทีค่ะ หรือว่าจะพ่วงตู้แบตเป็น power bank ติดไปด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ แบตหนึ่งก้อนชาร์จไวสุด 1 ชั่วโมง วิ่งได้ไกล 200 กิโลเมตร ทำความเร็วได้สูงสุด 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง